ฮัลโหลกลับมาแล้วผม อันนี้ก็เป็น Sneak Peek ตัวที่ 5 นะครับผมสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับผม ซึ่งเห็นหน้าปกแล้วมันค่อนข้างมาแปลกกว่า ธีมในต้นเดือนนะครับผม เดี๋ยวมานั่งดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรนะครับผม เริ่มเลยดีกว่า อ๋อผมมา 5 ตัว อย่างนี้ เฮ้ยกรงเล็บม่วง ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย เขามาแล้ว <laughs> เดี๋ยว นั่งดูอีกรอบนะครับผม ไอ้กรงเล็บม่วงนี่น่าสนใจ <coughs> น่าจะนึกออกแล้วทีมอะไร ฝ่ามือเต็มขนาดนี้เนี่ยมันจะมีฝ่ามือตรงเนี้ย ปะชุง โอเคนะผม โอเคเดี๋ยว เรามานั่งพูดดีกว่าว่าไอ้แต่ละตัวเนี่ยมัน คืออะไรบ้างซึ่ง ทุกคนอาจจะงงมันมีหลายตัวนะผม ก่อนอื่นเลยแนะนำก่อนว่าไอ้พวกเนี้ย ที่เห็นอยู่เนี่ยทั้ง6ตัวเนี้ยมันคือทีม Ultimate นะผม ทีม Ultimate เนี่ยก็ มันเป็นทีมที่ ปกป้อง เป็นทีมปกป้องโลกระดับจักรวาลนะครับผมที่ หน้าที่หลักของเขาคือ ป้องกันพวกภัยคุกคามต่างๆที่ส่งผลต่อโลกนะครับผม โอเค ซึ่งสมาชิกก็มีประมาณดังนี้นะผมก็มี บูมาเวลครับผมซึ่ง ถ้าเทียบ นะผมยุคนั้นอะยุคที่ยุคเป็นยุค ถูก คนดำถูกเกลียดนะผมเนี่ยอันนี้เป็นกัปตันอเมริกายุคนั้นนะผม ยุคเพลงบูอะไรประมาณนี้ครับผม มันเป็นยุคมันเป็นกัปตันเป็นตัวละครที่เทียบเท่ากับกัปตันอเมริกาซึ่ง ยุคนั้นน่ะมันเป็นยุคที่คนดำถูกเหยียดมาก นะผม แล้วก็ตัวนี้ก็ มีพลังค่อนข้างเวอร์ค่อนข้างจะแจ่มนะผม เป็นพลังผลิตสสารพลังลบมั้งนะผมถ้าที่จำได้นะผม ตัวต่อมานะผมก็คุ้นตาดีครับผมกัปตันมาเวลนะผม แครอนเทเวอร์ก็ไม่ต้องพูดมากนะผมเป็นนักบินนะผมเฉยๆที่โดนระเบิด นะผมตัวต่อมาก็เป็นสเปกตรัมนะผมน่าจะเป็นตัวใหม่นะผม ให้เดา อีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างล่างนะผมโชว์หมัดไว้นั่นจะเป็น อเมริกันชาเวตนะผม อีกตัวหนึ่งก็ น่าจะเป็นควอซ่านะผม โอเค เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกตัวนะผม เนี่ย ส่วนพ่อหนุ่มกรงเล็บเนี่ยผมก็ไม่ต้องเดาเนาะใคร เป็นตัวละครที่ ถูก ที่ค่อนข้างจะ ถูกขนานว่าเป็นตัวที่กากที่สุดในเกมนี้ตลอดเวลาถึง3ปีเต็มๆนะผมนั่นก็คือ Black Panther นะผมเขากลับมาแล้วนะผม ก็ยินดีด้วยนะผมใครอวยนะผมก็เขากลับมาแล้วนะผม โอเคเดี๋ยวขอเวลานั่งเตรียม ข้อมูลแป๊บหนึ่งนะผม เตรียมข้อมูลเตรียมเปิดเกมรอแป๊บหนึ่งนะผมเดี๋ยวมาแป๊บ โอเคอันนี้เรามานั่งพูด ตัวละครใหม่ก่อนนะครับนะผมนั่นก็คือ สเปกตรัมนะผมชื่อจริงของเขาคือมอริก้านะครับผม เป็นลูกของมารี นะครับผมซึ่ง ชื่อมารีโบ มาเรียนะครับผม ซึ่งใคร เคยดูกัปตันมาเวลนะครับผมที่จะมีเด็กคนนึงนะครับผมที่อยู่ข้างๆกับ กัปตันมาเวลนะครับผมแล้วก็มีสหายนักบินอีกคนหนึ่งนะครับผม นะสหายนักบินของ แครอนเดเวอร์นะครับผมนั่นก็คือมาเรียนะครับผมส่วน ลูกของมาเรีย ที่ เดินข้างๆกันเล่นกับ แครอนนะครับผมนั่นก็คือเนี่ย มอนิก้านะครับผม นี่ก็เขาก็โตไปแล้วนะผม เอาคร่าวๆนะครับ คร่าวๆนะไม่อยากละเอียดมาก พลังเด่นๆของเขาอ่ะ เขาสามารถ มองเห็น สามารถ ตัวเขาอ่ะมันเป็นพลัง คล้ายๆแบบ สนามพลังไฟฟ้าแล้วผมซึ่ง เขาสามารถใช้ลำแสงอะไรก็ได้ แล้วในตาเขาอ่ะสามารถมองเห็นพลังที่มองไม่เห็นได้อย่างเช่นพวกแบบ รังสีเอ็กซเรย์ พวกแบบ รังสีคอสมิกแกมมาเรย์อะไรประมาณนี้ครับผม คือพลังพวกแบบพลัง คลื่นสนามพลังที่มองไม่เห็นอ่ะเขามองเห็นหมดนะผม รังสีไมโครเวฟรังสี หรือว่าคลื่นวิทยุอะไรประมาณนี้ครับผมพวกคลื่นที่พวกเรามองไม่เห็นอ่ะเขามองเห็นหมดนะครับผม ซึ่งค่อนข้างแจ่มนะผม นี่สามารถ เดินทะลุกำแพงด้วย เอาเป็นว่าไม่ spoil ดีกว่าเพราะว่ามัน ถ้าพูดไปอ่ะน่าจะ โดนเนื้อเรื่องวันด้าวิชั่นนะผมเพราะว่า ใครอยากรู้ว่า ไปดูวันด้าวิชั่นดีกว่านะผม เพราะมันอาจจะเป็นเข้าข่าย spoil นะผม ยังไม่เติมไม่มีเงิน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามานั่งพูดทีละตัวดีกว่านะครับผม พวกยูใหม่ที่โผล่มาทั้งหมดกี่ตัววะ มีบูมาเวล มีกัปตันมาเวล แบล็คแพนเตอร์ อะไรมาอเมริกาคาเวส แล้วก็ควอซ่า5ตัวนะครับผม โอเค5ตัวนะครับผม อยู่ไหนเอ่ย เอาตัวแค r นเดเวอร์ก่อนนะผม ยูเก่าเขาอ่ะ มัน เป็นยูเมื่อ2ปีที่แล้วช่วงยุคที่แบบว่าแบบ <coughs> Endgame แล้วผม ซึ่ง เขาเด่นมากสำหรับ PVP นะครับผม โดยเฉพาะ skill 4นะผม ที่มีเจาะ iframe นะผม แต่ว่าสมัยนี้มันเจาะ iframe มันมีหลายตัวแล้ว ซึ่ง ถ้าพูดตามตรงคือตัวนี้ตก meta แล้วครับผม เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าจะปูทางนี้ปะทาง PVP จริงๆอ่ะ ผมมองว่าน่าจะต้อง boost damage เพิ่มระดับหนึ่งนะผมยกตัวอย่างเช่นพวกแบบ ที่ต้องใส่เลยก็คือพวกแบบสะสมความเสียหาย ลดเกราะไม่ต้องหรอกเพราะว่า ถ้าจะปูไปทาง PVP เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ debuff นะครับผม เอาง่ายคือ boost damage ล้วนๆเลย ให้มันจำนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าจำแล้วนะครับผม ถือว่าโอเคแล้วครับผม เพราะว่ามี <coughs> เจาะอมตะ แล้วก็มีไม่สนลบหลีก ถือว่าดีนะครับผม นอกนั้นนะผมก็ น่าจะปรับพวก Active Skill ให้หมดนะครับผม ยกเว้น skill เนี้ย น่าจะ ยังไม่ต้องนะผม ก็น่าจะปูไปทาง PVP นะครับผม เต็มตัวเต็มรูปแบบให้ดียิ่งขึ้นนะผม พอๆกับ Daredevil อะไรประมาณเนี้ย Daredevil Luke Cage อะไรประมาณนี้ครับผม <coughs> โอเค ตัวที่2นะครับผม ฝากบาทเดี๋ยวไว้สุดท้ายดีกว่า เอาตัวที่ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับผม เป็นการชาเวส ตัวนี้ไม่มียูนะครับผม เอาง่ายคือ ตัวไม่มีอะไรเลยครับผม เอาว่าถ้ายูมาปุ๊บน่าจะ พอ meta พวกแบบ ไม่เชิง meta เอาที่แบบว่า เล่น World War Ultimate ได้นะครับผม คิดว่านะผม น่าจะพวกแบบพวกเบลด พวกเบลดพวกแบบ เจสสิก้าโจนอะไรประมาณนี้ผม เอาแค่นี้ก่อน Awaken ไว้ที่หลังนะผม เพราะมันมี lead ใช่ไหม มี lead ด้วย นะผมมี lead ถ้าได้ Awake ก็โอเคขึ้นนะผม น่าจะเป็น lead ได้นะผม แต่ถ้าไม่มีก็ช่างมันนะผม เอา พอๆกับเบสก็ได้ที่แบบ ตี Shadowland ตี World Ultimate พอได้ก็พอ <laughs> ไม่ได้คาดหวังตัวนี้เท่าไหร่นะผม ส่วนควาซ่า เป็นตัวเติมนะผมพูดตามตรงนะเป็นตัวเติม ที่ไม่เหมือนเป็นตัวเติมเลย ซึ่ง skill ค่อนข้างมั่วนะผมสำหรับผม จะเป็นกายภาพก็ไม่เชิงจะเป็นพลังงานก็ไม่เต็มตัว <coughs> โทษ มันเป็นตัวเติมที่ค่อนข้างที่จะสเปะสปานิดนึงนะผม แต่ยุคนั้นถือว่าโอเคนะ ยุคที่แบบว่าตัวเติม มีตัวเติมเท่าไหร่เก่งทุกตัวนะครับผม แต่ไม่ใช่เขานะยกเว้นตัวนี้ ยกเว้นตัวนี้ ซึ่งสเปซสปานิดนึงอ่ะสำหรับผมเนี่ย คิดพลังงานแต่เสือกตีกายภาพ นะครับผม ก็น่าทำ skill ให้แบบ skill แบบให้แบบ ถูกหมวดหมู่นิดนึงจะกายภาพก็กายภาพไปเลยจะพลังงานก็พลังงานไปเลยนะผม แล้วเพิ่มดีมานะผมเพราะพลังป้องกัน หรือถ้าอยากให้ผสมกับตัวเติมหน่อยก็ใส่สะสมเสียหาย ก็พอนะผม <coughs> คือตัวนี้ไม่ค่อยเด่นอะไรนะผมก็เลยไม่พูดมากนะผม โอเค ตัวต่อมานะผมที่เราจะต้องนั่งพูดนะผม คือบูมาเวลนะผม บูมาเวล ที่ตอนสมัยที่เขาเข้ามาแรกๆอ่ะคือตัวนี้ตัวที่หายากที่สุดในเกมนะผมคือ3ตัวเนี้ยบูมาเวล แอนติแมนแล้วก็โนวา แซมอเล็กซานเดอร์นะผม คือตัวเนี้ย3ตัวนี้หายากมากเพราะว่ามันต้องหาในชิลแลบซึ่งโผล่มาแต่ละทีคือแค่1หรือ2ชิ้น แล้วก็มีจำกัดด้วยว่า แก ต้องหาได้เท่านี้นะแค่ได้แค่เท่านี้ ซึ่งค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะผม แต่สมัยเนี้ย ระบบครับปรับใหม่นะผม มันสามารถกดแบบ unlimited ได้ถ้าเราไม่มีเงินถ้าเรามีเงินพอนะผมเนี่ยผมเก็บเงินเยอะ แล้วมันกดแค่ 25,000 ก็หาไปครับ อย่างนี้ อีกแล้วไม่เจออีกแล้ว <laughs> ทำไมมาลูปเดิมเนี่ย เจอแล้วโอเคขอบคุณครับผม โอเคเนี่ยเจอแล้ว แล้วกดเรื่อยๆทีละหนึ่งทีละหนึ่งกดไปเรื่อยๆครับผม โอเคมันก็หาง่ายขึ้นนะผมยุคนี้ อยู่ตัวของเขาอ่ะมันเป็นสาย balance นะผม คือแอนติแมนอ่ะมันไปทางสาย PVE ไปเลย ส่วนโนวาไปทาง PVP คือตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ balance นะครับผม จะไปทาง PVP ก็ได้ จะไปทาง PVE ก็ได้นะผม เนื่องจาก มีเจาะ ต่างๆนะครับผม มีซะว่า ค่อนข้างถึก เลยนะผม ลด damage 70อะไรประมาณนี้ครับผม คือตัวค่อนข้างถึกมากนะผม ถ้าปั้นดีๆนะผม แต่อย่าเอา คิด damage จากเรือนะผมไม่เอานะผม แล้วค่อนข้างที่จะแจ้งพอสมควรนะผม มันมี boost damage 40% อะไรประมาณนี้15อีกนะครับผม เยอะแยะมากมายครับผม ตัวค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม ถ้า ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะได้ tier 3ตัวต่อไป น่าจะนะ ยังไม่ชัวร์ 100% เพราะว่ามัน ตัวมันค่อนข้างปูนะ ปูไปทาง tier 3มาก แต่ต้องรอดู ว่าวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารอ่ะมี sneak peek อะไรเปล่า ถ้าไม่มีอ่ะ อันเนี้ยมีลุ้น จะเป็น tier 3นะผม โอเค เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะผม ตัวสุดท้ายแล้ว นั่นคือ ฟาบาทของเรานะผม Black Panther นะผม ผมก็มีอยู่ที่ค่อนข้างแพงที่สุดนะผม แต่ก็ คืออยู่นั้นเก่งจริง นั้นเก่งนะผมก็คือ มีพวก boost damage แล้ว skill iframe เยอะแยะนะผม ประมาณสามไปว่าเยอะนะยุคนั้นอะ <coughs> ใช่ไหมเอ้ย iframe 3ถูกแล้ว นะผม tier 3 tier 3ตอนแรก คือโอเคอะมี tier 3แต่ว่ายุคนี้ มันต้องการอะไรเยอะนะผม ซึ่ง Black Panther มันมีแค่เนี้ย ไม่มี debuff ไม่มี CC อะไร มีแต่ boost damage เฉยๆ ทำให้ตก meta เร็วมากนะผม ตัวมันนะผม ถามว่าอยากให้เหมือนพอๆอะไร พอกับใครนะผม ซึ่ง ผมอยากให้พอๆกับ ถ้ามี tier 3นะ ผมอยากให้พอๆกับเนมอร์ ขอเยอะไปวะ ที่มีสะสมเสียหายเป็นหลัก มี boost damage เวอร์วังอลังการนะผม จอย แดงอะไรไหม ไม่น่ามีอ่ะ ไม่ค่อยได้ปั้น ก็อย่าให้ มีสะสมเสียหายเฉยๆก็พอละ เอาง่ายคืออยากให้ ปรับใหม่หมดเลยนะผม ปรับใหม่ไงก็ รอลุ้นกันเอาเองนะผม แต่ แต่อย่าให้หลักๆเลยมีสะสมเสียหายต้องมี ลดพลังป้องกันสักประมาณ 50% นะผมอย่างขั้นต่ำนะ โอเคก็มีประมาณนี้เดี๋ยว พรุ่งนี้น่าจะมีอีกนะเพราะว่ามันปู sneak peek มาวันเสาร์ ไม่พรุ่งนี้ก็วันจันทร์ไม่วันจันทร์ก็วันอังคารนะผมเดี๋ยวมานั่งดูกันนะผม patch note มาเมื่อไหร่เดี๋ยว ผมนั่งอ่านให้ดูด้วยก็ดีนะผม เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันเจอกันนะผม เจอกันครับผม